ไม่เสีย โอ้โห ยังไม่ได้แตะสักคำเลย แต่อันนี้ทำไมไม่กินนะน้ำมันแผ่นทำไมไม่กิน
กินเหมือนกัน เอาค่ะปะ
อืม
คำเดียวคำเดียว
อืมอืม
รักเขาไหม
อยู่ถึงแม่ชอบกินไม่กระถินมันเหม็น
อันนี้เขาออกให้ หนึ่ง
เห็นอยู่จ้ะ
เบิร์ด เบิร์ดอืม เหลือเยอะเหลือเยอะ
เม็ดเดียว
บอกแล้ว มันก็บ่ได้มันก็บ่ได้ใส่เวลาเห็ดมันกิน มันคือเฮาบ่มักแนวบ่บ่กินอยู่แล้ว
อืม
บ่กิน มันขับอย่างไรบ่กิน
อร่อยมาก กินด้วยลองไปด้วย
โอ้ย
เผ็ด แมวข้าวหมูหมู ข้าวเยอะเลย
ไม่เอา
แต่มะม่วงเขากำลังดีนะ
เปลือกมันจะให้มัน
ไม่เปรี้ยว
อืม
เป็นมะม่วงมัน
จนเกินไป แบบกำลังดีอ่ะ อืม ยำบ่แซ่บแบบตำแซ่บ
อืม
ฮะถ้าเกิดว่าห้างเนี่ยแบบอะไรคาจิแซ่บอยู่แต่อันนี้มันเป็นแบบ ห้างเขาเห็ดแบบเครื่องโบเทิงอ่ะ
มันอยากข้าวเนาะ
อืม
อืม
คือการเบิ่ง
จริงๆปูอันเนี้ย
เนื้อมันอยากข้าว
มันต้องใช้โซดาล้างอย่างดี
ปูม้าเหรอ
แต่
อันนี้เขาลวกใส่น้ำดุมดุมดุมเสร็จแล้ว
ใช่ ไม่ถ้าเกิดเราทำกินเองหรือว่าพิถีพิถันอ่ะ
ไม่ปูนี่ลวกน้ำมาเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไปซื้อ
ไม่ปูสด
อ๋อ
ๆอืม
อืม
แต่ถ้าใส่โซดานี่มันจะทำให้ปูมันเนื้อมันตาย
อันนี้ไม่ได้ผ่านความร้อนเลยยำจริงๆมันต้องแบบใส่มะนาวเพิ่มอีกนิดนึง เห็นนี่ก็ได้แล้วแหละ ดูเนื้อดิโอ้โหเนื้อ
เออ
รัก
อืม
เดี๋ยวกินโซนสื่อแต่บ้าสแต็ก อืม
เปิดครับ
หมดแล้วเด็ก
อะไรหมด ไปซื้อมาด้วยเนาะ
ไม่ไป
อืมน้ำแข็งซื้อมา
หมดเวลาไปแล้วสี่ทุ่มแล้ว
นั่นอยากกระสองถุงเลยได้สองชั่วโมงกว่า
น้ำแข็งซื้อมาสามถุงแม่เอ้ย
มันเป็นคนแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาขวดเบียร์ฟาดหัวสักทีจะรู้สึก
โอ้ยกลัวจนตัวซีดตัวสั่น
เจ้าเป็นยังเวลาอยู่หลายคนมันเบาง่ายใหญ่เครียด
มันมันใหญ่
คนใหญ่
แล้วอยู่สองคนก็ใหญ่ๆรู้จักบาท
ใช่เหรอ เธอต้องยอมแพ้ทุกเรื่องเลย
อืม
อืมอร่อยมาก
อืม
อืม
ในน้ำส้มตำ
ไม่มีแล้ว
อืมไม่เทลงมาใหม่เนาะน้ำส้มตำ
อร่อยอ่ะ
เนี่ยมันมันอะ
อืม เอาไปนึ่งให้มันสุกอ่ะ
อย่าร้อน
อืม น้อยขอไม่กล้าหัวเบิด หมูตักของเธอทำเถอะ
ชุมมาไปกินข้าวลาย
อะไร
ได้จังหวะไปกินข้าวลาย
อะไร
พี่พายบอกทำไมวันนี้หมูกินข้าวน้อยจัง
กินอะไรไปหมดบ้างของหวาน ถุงหนึ่ง
ไปกินปะไปกินแล้วเหรอ
ไม่ที่นู่น
อืมหมูอ้วน
ไม่ได้ง่าย
อืม
แล้วก็ไส้อั่วสอง แล้วก็น้ำ อะไรของเธอเกมบอยอะไรน่ะ
แล้วก็หนังหมู
เออ
อะไรเกมบอยอะไร เอ็มร้อยเอ็มสปอร์ต
บายที่เธอซื้ออ่ะนะเก๊กอะไรนะ
เค้กควยเหรอ
เออเก๊กฮวยอ่ะ
เก๊ก
อืม ได้แล้วแหละครูบาวะลงค่ะ
อิ่ม มาตีสองตีสามใครจะกินข้าวมาเด้อ
ทำยังไงเนี่ยปิดแล้วนะ
มันเต็ม
อ๋อ
รูปภาพมันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะลบ
ปิดแล้วนะ